มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไฟไหม้สายเคเบิลริมถนนแจ้งวัฒนะ คาดว่าสายพันกันจนเกิดความร้อนและเกิดประกายไฟ 16 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 0:40 น.ร้อยตำรวจเอกวรวุฒิ เกตแก้ว รองสวสอบสวนสน.ทุ่งสองห้อง รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้สายเคเบิลใกล้หม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงบริเวณ ริมถนนแจ้งวัฒนะขาเข้า ช่วงปากซอย 6 มุ่งหน้าวงเวียนบางเขน แขวงตลาดบางเขตหลักสี่ กทม.จึงได้ประสานสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สถานีบางเขน นำรถน้ำ1คันและการไฟฟ้านครหลวง ที่เกิดเหตุอยู่ริมถนน ซึ่งจุดดังกล่าวกำลังก่อสร้างรางรถไฟฟ้า ทำให้เหลือช่องทางเดินรถเพียง2เลนเท่านั้น เจ้าหน้าที่พบเพลิงไหม้รุนแรงแล้วก็ลุกลาม สายสื่อสาร สายเคเบิลและสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ที่มัดรวมกันเป็นทางขนานกับเสาไฟฟ้า ความยาวกว่า 200 เมตร จึงรีบปิดการจราจร เพื่อความปลอดภัยเนื่องจากมีสะเก็ดไฟกระเด็นเป็นระยะระยะค่ะ และกำลังลุกลามใกล้หม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงอีกด้วย จากนั้นหน่วยดับเพลิงจึงได้ใช้น้ำฉีดควบคุมสถานการณ์นานประมาณ 20 นาที เพลิงจึงได้สงบลง จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบความเสียหายมีทรัพย์สินของทางราชการ แผ่นปูนของสะพานลอยคนข้ามถนนจากปากซอย แจ้งวัฒนะ 3 ได้รับความเสียหายเป็นรอยถูกไฟไหม้เล็กน้อย ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากสายสื่อสารและสายเคเบิลที่มัดรวมกันเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้มีความร้อนสะสมจึงมีประกายไฟลุกไหม้ขึ้น ซึ่งพนักงานสอบสวนจะแจ้งให้ผู้รับผิดชอบมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ